ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้ที่ร่วมชะตากรรมภาวะวิกฤต ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมกายวลินครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยนำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไปเรื่อยๆฮะอย่างต่อเนื่องเลย เพราะอย่างที่บอกอ่ะ คนเราเดี๋ยวนี้นะ ในการสร้างความสำเร็จในภาวะแบบนี้นี่ หลายคนนะเขาบอกว่าเอ๊ะภาวะแบบนี้ไอ้เรื่องการลงทุนเรื่องการที่จะทำให้ตัวตัวเอง มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั้นน่ะมันมีช่องทางไหนบ้าง ทำไมภาวะมันถึงอึมครึมเศรษฐกิจทำไมมันถึงไม่ค่อยกระเตื้องเท่าที่ควร จริงๆมันก็มีหลายมิตินะ ถ้าเราจับทางให้มันถูก ภายใต้ภาวะวิกฤตไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องวิกฤตทั้งทั้งหมด ถ้าใจเรามันไม่วิกฤตตาม แต่ถ้าเกิดใจมันวิกฤตตาม ต่อให้มันภาวะเศรษฐกิจดี เราก็ยังวิกฤตอยู่ดี ฉะนั้นเราต้องตั้งสตินิดนึง เพราะทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ บางทีตัวเราต้องเป็นตัวตั้งก่อน เราอย่าเอาสิ่งแวดล้อม หรือคนรอบข้างมาเป็นตัวตั้งเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดเราเอาคนรอบข้าง มาเป็นตัวตั้ง ว่าเราต้องการประสบความสำเร็จ แต่เอาตัวเองเป็นตัวสำรอง โอกาสสำเร็จมีไหมมีเหมือนกันฮะแต่มีไม่มากนัก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องเอาตัวเราเป็นพระเอก เป็นตัวตั้งเลย จิตที่มีความแน่วแน่สำคัญมาก ในการที่จะฝ่าฟันวิกฤตนะ ต่อให้เราไปร่วมงานกับคนโอ้โหระดับเซียนเหยียบเมฆเลย ถามว่าโอกาสสำเร็จมีไหม มันก็ไม่แน่นะ ถ้าจิตเราไม่มีความมุ่งมั่นที่ทำเรื่องนั้นๆที่จะแสวงหาความรู้ต่อสู้อดทน มันก็ไม่สำเร็จ สังเกตดูไหม ที่ผ่านมาเนี่ย ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย ต่อให้วิกฤตแค่แค่ไหนก็ตาม อาชีพแบบนี้นะถือว่าเป็นอาชีพที่โดดเด่น หมายถึงเมื่อเป็นสิบสิบปีที่ผ่านมานะ แต่ระยะหลังๆมาเนี่ย ทำไมธุรกิจเครือข่ายขายตรงถึงไม่เป็นธุรกิจสุดท้ายที่คนต้องเลือก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเดี๋ยวนี้การวางแผนวางเกมการตลาดของบริษัทขายตรง ไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทนะเอาเป็นว่าจำนวนมากแล้วกัน ในลักษณะตีหัวเข้าบ้าน แผนการจ่ายผลตอบแทนนี่คือลักษณะตีหัวเข้าบ้าน ก็คือเอาเร็วไว้ก่อน ข้างหน้าค่อยว่ากัน มันจะชิบหายยังไงก็ก็สุดแล้วแต่ใช่ไหมแต่ข้างหน้าเออเฉพาะหน้าเอาไว้ก่อน เนี่ยบริษัทขายตรงจำนวนไม่น้อยส่วนมากจะคิดลักษณะแบบนี้ พอคิดแบบนี้ปุ๊บ เขาเรียกว่ามันไม่ตอบโจทย์ในการทำตลาด ก็ระดมคนเข้ามาลงทุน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  ผมถามคำเดียวอะไอ้คำว่าลงทุนลงทุนอะซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้าน แล้วยังไงต่อ มันจนตรอกเพราะไอ้แบบนี้นะ เขาเรียกว่าเอาเงินอนาคต มากินหมดเกลี้ยงนะฮะ มันจะสร้างภาพได้หกเดือน หรือแปดเดือนไม่เต็มที่ไม่เกินปีสองปีหรอก หมดมุก ไอ้บริษัทที่เขาบอกว่าจัดโปรจัดโปรจัดแบบต่อเนื่องแต่สินค้าไม่มีทางระบายออกถึงผู้บริโภคที่แท้จริงเนี่ย ในที่สุดมันก็หมดมุกอยู่ดี เอาเอาเงินอนาคตมากินก่อนไง เห็นไหม มันไม่สอดคล้องกันเพราะว่าธุรกิจ เครือข่ายขายตรงมันก็คือการขาย การขายสินค้า เพียงแต่ว่ามันสร้างระบบเครือข่าย จ่ายผลตอบแทนตามแผนการตลาดที่ได้รับอนุมัติจากสคบ ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ง่ายนะ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ยากนะ มันอยู่ว่าที่เราเนี่ยจับทางถูกไหม เข้าใจมันไหม มันก็ทุกธุรกิจนั่นแหละ ถ้าเกิดเราเข้าใจมันนะ มันก็ง่าย แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจมัน มันก็ยาก เนี่ยต้องสร้างแนวความคิดหรือว่าตั้งสติให้ดีๆ อย่าคิดว่าเราเป็นเขา เขาเป็นเรา คนส่วนใหญ่ที่ทำเครือข่ายขายตรงที่ล้มเหลวเลยนะ ไปฟังพวกแม่ทีมที่ ที่มันสำเร็จละหรืออาจจะไม่สำเร็จจริงนะแต่คุยเก่งโมติเวตเก่ง ไอ้เราพอไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น คิดว่าเราเป็นเขา เห็นไหมเคลิ้มเรียกว่าเคลิ้มไง บางทีไม่ได้หาเหตุหาผลอะไรเลย ว่าไอ้ตรงไหนมันจะสำเร็จจริงไอ้ตรงไหนจะไม่สำเร็จจริงนี่ไม่ได้มองตรงนั้นเลย ถูกครอบงำด้วย จิตวิทยาของคนพูดบนเวทีทั้งทั้งที่การพูดครั้งนั้นเนี่ย มันง่ายเหลือเกินเหมือนหนังจีนน่ะ สี่สิบกว่าตอนกินข้าวไม่กี่ครั้งเอง ก็คล้ายๆกันนั่นแหละใช่ไหมคือมันง่ายเหลือเกินเงี้ยบางทีมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเราต้องดูว่า ไอ้เวลาคนเขา present หรืออธิบายให้เราฟังอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเองแม่ทีมเองฟังซะก่อนว่า มันจบขบวนความไหม ในการขายสินค้าเนี่ยในการนำเสนอเสร็จปุ๊บ พอให้เราลงทุนแล้วแล้วมันจะไปต่อยอดยังไง สินค้าเนี่ย มันจะไปขายยังไง ใช่ไหมถ้าเราคิดไม่จบ เราก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราคิดจบ หมายถึงการบริหารจัดการบริษัทนั้นๆนะคิดจบขบวนความ มันก็สำเร็จที่แท้จริงไง ไม่ใช่สำเร็จแบบวูบวาบวูบวาบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี่สำเร็จแบบวูบวาบวูบวาบ เพราะเกมการตลาดหรือกลไกการตลาดส่งเสริมการตลาดเนี่ยมันไม่จบมันไม่สุด เนี่ย พอคนเข้ามาแล้วมันก็เบื่อ เพราะมันล้มเหลวไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยบางบริษัทนะ แต่บางบริษัทก็สำเร็จเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีใช่ไหมแต่ส่วนน้อยไงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะสำเร็จประมาณเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จนะ พอเจอคนเจอแบบนี้เสร็จปุ๊บโอ้โหมันวิกฤตอยู่แล้ว เงินก็ไม่ค่อยมี พอมาทำเครือข่ายก็คาดหวังว่ามันจะสำเร็จอย่างง่ายดายอย่างที่เขาพูดกัน พอหลวมตัวเข้ามาลงทุนเรียบร้อยแล้ว เพิ่งคิดได้ว่าเออ เราพลาดตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว เพราะบริษัทเนี่ยบางทีการ present มัน present ไม่จบไงไอเราเอามีความโลภ ฝังอยู่ในวิญญาณอยู่แล้ว ใช่ไหมเขาเรียกว่าคิดแบบง่ายๆไงก็เลยตัดสินใจไม่ได้ฟังการอธิบายให้มันจบความเอ้ยลงไปก่อนเพราะอยากรวยเห็นไหม ไม่ได้ถามว่าเฮ้ยมันจะรวยยังไงแล้วมันจะต่อยังไง เนี่ยในที่สุดก็ เกลียดและเบื่อธุรกิจเครือข่ายขายตรงแบบไปตามๆกัน วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้ฉุกคิด ว่าการสร้างความสำเร็จที่แท้จริงนี่นะมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างไม่ใช่พูดแต่ปากพอเสร็จแล้วมันไม่สำเร็จแล้วก็จะมาด่าคนนู้นคนนี้ทีมันไม่ได้วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังต่อเนื่องด้วยดีเสมอมาขอบคุณครับ